สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่กับผมศิวกร รพสกุลครับในรายการกล้าวัดนะครับ ซึ่งตอนนี้ศิวัตรไม่อยู่ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่ง กำลังจะมาถึงใน
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับโชกุนครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยสวัสดีครับ
ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องกล้าวัดเนี่ยรู้ไหม
เฮ้ยใช่เหรอ
ครับผม เดี๋ยวเรา ตอนนี้คือเรากำลังไปไหนนะฮะ
เรากำลังจะไป
โอ้มืดตึ๊บเลยมึง
สเตเดียมวันครับนี่ไป
ครับผมไอ้สเตเดียมวัน
นี่
มันอยู่แถวไหนสเตเดียมวันเนี่ย
สเตเดียมวันนี่อยู่แถวๆบรรทัดทองครับ
บรรทัดทองนะครับ
สยามสยาม
โอเค วันนี้มีทั้งแฟนอาร์เซนอลและแฟนแมนยู
เฮ้ย
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่บรรทัดทอง
นี่
แต่ตอนนี้เราต้องเดินทางไปก่อน
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเจอกันครับผม มาถึงจุดหมาย ตอนนี้เราจอดกันอยู่ที่
กูโคตรเดือดเลย
สวนจุฬาเอาอะไรมาบ้างเนี่ย
เบื่อแล้ว นี่
ที่ฉีดยุงเหรอ
เผื่ออันนี้คือ
อ๋อ
เราคิดมาแล้วว่า
ยุงเยอะแน่ๆ
ยุงเยอะ
โอเค
ยามดึกๆไม่ดีครับ
ใช่ครับ อันตรายเดี๋ยวโอ้พกของมาเยอะมาก เดี๋ยววันนี้มี2แมตช์เดี๋ยวอาร์เซนอลเดี๋ยวตัดแบ่งไปเป็น EP พิเศษ
เฮ้ย
แต่ว่าวันนี้มาแมนยู สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ interview ก่อนเกมยูไนเต็ดนะครับ
ครับ
วันนี้กล้าวัดมาคนเดียว แต่ไม่ได้มามือเปล่า เพราะมีแขกรับเชิญสองท่านคือ
ครับ
หนึ่งโจกุนิซึมครับจาก พริบอาร์เซนอล
ครับ
และอีกท่านหนึ่งคือ เรียกว่าเป็นแฟนแมนยูอันดับหนึ่งของพระนครเหนือ
พระนครเหนือ
พลพัฒน์อาจารย์รุจิครับ เอาขอเริ่มจากอาร์เซนอลก่อน
ครับ
จากมุมมองของทีมนอกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกมนี้ เอาจริงเกี่ยว
เกี่ยว
ข้องโดยตรงด้วย การจากเกมที่แล้ว ที่อาร์เซนอลชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้ทำให้ตอนนี้เป็นที่หนึ่งแล้ว
มา 2-0 ถูกต้อง
ทีนี้อ่ะเราต้องดูก่อนว่าแมนยูลิเวอร์พูลเป็นยังไง คิดว่ายังไงครับ
เรียกว่า ส่วนตัว
เอาส่วนตัวความคิดส่วนตัวเลย
ผม ต้องยืมมือแมนยูไนเต็ด เพราะอะไร ถ้าแมนยูชนะหรือเสมอก็ได้ผมจะขึ้นเป็นจ่าฝูงในสัปดาห์นี้ทันที
ถูกต้องครับ
แต่รูปเกมนั้น ก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลนี่เขาน่าจะได้เปรียบมาก
เป็นต่อได้มากกว่า
แมนยูไนเต็ดตัวเจ็บเยอะมาก
12 ตัว
12 ตัวแล้วก็มีตัวสำคัญอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดส
ที่โดนโทษใบแดง
ที่โดนใบเหลืองครบ 5ใบไม่สามารถมาแข่งขันในเกมนี้ได้
ใบเหลืองครบ 5 ใบ ใช่ครับ ใช่
ฟันธงสกอร์ครับ
ฟันธงเลยก็ครับอ่ะ
2-2แมนยูเสมอ
2-2โอ้ นี่ขนาดทีมไม่ดีนะ
ถูกต้อง
ยังเสมอ โอเค เดี๋ยวครับบรพัฒน์อาจารย์รุจิครับ ยังไงครับกับเกมนี้
แพ้ครับเอ้ย แต่ผมว่า
มึงไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ถ้าแดนกลางเราฟุกเล่นดีนะ
แม็กคอมมิเนอัมราบัตคอบี้ไมนูวันนี้3ตัว
ถ้ากองกลางเขาเล่นไม่ดีเนี่ยผมว่าทีมเราอาจจะมีสิทธิ์ เพราะเขาไม่มีตัวคุมจังหวะแบบ
เป็นตัวกลางรับ
แม็กอลิสเตอร์ เขามีแต่โซโบสไล มีโซโบสไลถูกต้อง
ตัวลุกทั้งนั้น
ผมคิดว่านะถ้าแนวรุกเราแบบว่าเข้าฟอร์มสักนิดนึง
ครับผม
แนวรับเราชนะได้
โอเค
แนวรับเราอาจจะเหี้ย
ครับ
แต่ผมว่า ยาก
สู้ได้ ตั้งใจสู้
ใช่ผมพยายามเชียร์ผมพยายามเชียร์อยู่แล้ว
คือสู้ไม่ได้แต่ก็เชียร์เต็มที่นะครับ
ผมพยายามเชียร์อยู่แล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันในเกมสำหรับวันนี้interview ลาไปก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับแมตช์แมนยูลิเวอร์พูลครับผม เป็นไฮไลท์แมตช์ let's go เกมนี้กูไม่หวังอะไร กูขอไม่โดน 5-0 พอ เอากูไปเล่นแทนโอนาน่าเหนียวก็เยอะ United United แม่ลิเวอร์พูลบอกผมแมนยูโบกมือลาไอ้เหี้ยกลับบ้านดีกว่าแม็กซอมแม็กคอมมิเน่เออ Let's go เออ ไอ้บอลใครไอ้เหี้ย อะไรอะเฮ้ย เหี้ย ว้าว เหี้ยโอ้ Come on guys เฮ้ย เอาละมัน โอ้ Johnny Evans That's it my guys จ้า โอ้ โอ้แต่ละคนไม่คุ้นหน้าสักคนเลยที่มานั่งอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย go go โอ้ ไป เออมันต้องเล่นลูกเงี้ย เยี่ยม go go โอ้ อะไรของมึง ตามนี่ บอลทีมเล็กชิบหาย เมนูเพิ่ง18อะนิ่งกว่าอัมราบัตอีก นักพากย์นี่กวนตีนเหมือนกันนะครับ
มาคนกลางกลางแมนยูเลย ขวา
กลางประตูเลยเฮีย มันจะมงด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย สโมสไล อะไรวะน่ะ ตลกวะเนี่ย ตลกวะเนี่ย เขินนี่เขินไอ้เหี้ยเขิน What do hand What do hand กินชาดา ติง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  เร็ว นักเลงชิบหายเลย โอ้ ดูมัน ไอ้เหี้ย โคตรเมม โคตรเมม
ต่อกันนานชิบหาย ครึ่งชั่วโมงอะ
อย่า
หายแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย
กูดูอะไร แม็กทอม
ไม่ใช่แตงโมอะ อะไรนะ นี่แตงโมหมด ชิบหาย
โอ้ย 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 Come on! Oh! Come on! Oh! โอ้ย เสียวชิบหาย กูดูตลกอะวันเนี้ย โอเค อย่างน้อยกูก็ไม่น่าโดน 7-0 แล้วล่ะ เฮ้ย ไม่เอา อย่าพูดเป็นลาง
ไม่ ปีที่แล้ว ไอ้เหี้ย ครึ่งแรกโดนเม็ดเดียวนะเว้ย ปีที่แล้วอะ ครึ่งแรกโดนเม็ดเดียว
พูดเป็นลาง ปาทิ้งไปก่อน ดีมากเทน หนอนตัวเบ้อเริ่ม วันนี้ลิเวอร์พูลก็เล่นไม่ดี โอ้ย โอ้ย โอ้
โอ้ my god
โอ้ จอห์นนี่ อีแวนเทิร์น เอาจริงเกมนี้ไม่แย่ คือเล่นกันไม่แย่ แต่น่ากลัวมาก คือทรงมึงจะโดนตลอดเวลา อย่านิ่ง เหมือนกูเล่นรถไฟเหาะอะ เหมือนกูเล่นรถไฟเหาะ
เอา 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 ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คือทีมกูมันดวงซวยอะไรขนาดนั้นนะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มึงเป็นใครวะ ไอ้ห่าเอ้ย
สวย สวย ไป
จาน
เอา
เร็ว
ให้มันดึงเลย
Yellow card.
หมดเวลาจาน หมดเวลา
หมดแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้อง
จาน หมดเวลาจาน
โอเค2 นาที โอ้เหนื่อยอะเหนื่อยมากเลยอะ ร้องไห้แล้วนะ ล้ำหน้า ฮึบ ทองดิฮึบ นี่ อย่างนี้
หนึ่งเอาเว้ย
สองอ่ะกูว่าเสีย กูบอกแล้ว
นี่
โอ้
ยกเข้า
ส้นตีนอ่ะ เหลือง
อ่า
แดงเหรอ เหลืองสองปะ แดงเหลืองยังเหรออ๋อโอเค เอาเลยเอา เออ เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยไม่โดนปะเนี่ย
ไม่โดน ไม่มันเป็นบอลโดนหน้า
การละครหนึ่งความฝันอะไรนะ
ลงละครในความฝัน สวัสดีทีมเยือน เอาว่ะ
อุ้ย
ลูกนี้ ใครยิงอ่ะ ลูกชอเหรอ
ไปรุ่นโมกเว้ย
โอ้โห โอ้โหเย็ดแค่เย็ดแค่เหี้ย โอ้โห
อะไรของมึง มึงเปิดหรือปิดเนี่ย
เย็ดแค่
เปิดอย่างนี้กับไปเปิดประตูบ้านไปเวน โอ้โห กูท้อว่ะ เอาเลยครับก็หมดสำหรับครึ่งแรก
กูเสียวทุกลูกไอ้เหี้ยโอนาน่าเนี่ยรับบอลแบบประมาณ10
ตอน
รอบไอ้กูเสียวทุกลูกเลยยิงไอ้ลูกที่หลอกนุนเยสนะไอ้เหี้ยโอ้โห
เนี้ย แต่ ไอ้รีบโอ้ กูบอกเลย
แต่ยังไม่พลาดก็โอเค
ถือว่าโอเค อย่างน้อยก็ กองหลังช่วยกันดี ดี
โอเค
เหมือนกูดู แบบเหมือนกูเล่นรถไฟเหาะ เสียวไปเสียวมา เอาเป็นว่าขอคัดก่อนพักแบตกูเหนื่อยครับเดี๋ยวเจอกันครึ่งหลังกูเหนื่อยมากๆเหนื่อยกับแม่งเนี่ย
เหนื่อยกับบอล ไอ้เหี้ย
เป็นการดูบอลที่กูเหนื่อยที่สุด ไอ้แค่เตะบอลวันศุกร์กูยังไม่เหนื่อยเท่านี้ แม่งแวบไปแวบมาแวบไปแวบมา เฉียวไปเฉียวมา
เหมือนแมนยูเหรอ
อ่ะมอไซค์ตะกี้ขับรถมาฟุ้นฟ่อนฟุ้นฟ่อนอะไรเนี่ย คือเหมือนกูดูรถไฟเหาะเหมือนกูนั่งรถไฟเหาะ
เสียวเหรอ
สูง
อ๋อ
อะไรเนี่ย กูอยู่บนพื้นแค่นี้เองนะสูงได้ไง เออ ไม่อยากดูแล้วอ่ะ
อยากดูบอล
พูดได้เหรอไม่ดีไม่เป็นไร Let's go Come on
เฮ้ย
น่ากลัวชิบหาย โอ้มันโค้งหนีอ่ะ โอ้มันใหญ่มาก
บังมิ
คือแมนยูชอบเล่นที่แคบ แล้วคุณใส่จ่ายบอลกันไม่ดีอะ
ดูดิ
กูดูอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย กูเปิดแม่นกว่ามันอีก
ไอ้เหี้ย
กูเปิดแม่นกว่ามันอีก ไปไหนก็ไปเลยแล้วบอล
โอ้
ไม่เอา เอ
สวย
อ
ไป
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ วันนี้เอาจัด เอา
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ไปเรื่องเนาะ
เหลือง
ที่มันเรียนไม่ผ่านตาโลก ใคร
โอ้
โอ้
สวย สวย
ไม่โอ้ไม่เหี้ยไม่ดูจ่ายสวยมาก ล้มเอง
โอ้
กันโอ้พุ่งล้มไม่ห่า โอ้มันเกี่ยว น่า น่า
เฮ้ยเอา
เอา
กูเอา
โกเมสโกเมส welcome welcome โกเมส ไม่ดันเทนขึ้นมากลางไงแล้วโกเมสออกไปเล่นขวา
แรชฟอร์ด ต้องการ
ตัวเร็วอะจี้อะ
แอนโทนีทำไม่ได้ โซโบออก
ฮะ สูตรไหนเนี่ยครับ โอเคดีอะดีต่อกูอะ
ใช่เหรอวะ มันเอากลางสองตัวออก
ไม่ก็เอาเทนเล่นกลางไง
ไม่ใช่แล้ว
แล้วก็โกเมสแบ็คขวา
ก็แปลว่า4-1ไอ้4-2-4ถูกปะ
เหี้ย
ก็กาโปหน้าต่ำเป็น
4-2-4ใช่ โอ้ โอนาน่า โอนาน่า เออ
เอาดิ
อย่าเล่นเยอะดิ โอ้ย
ไป บอลต้น
โอ้ ไม่ มันเล่นได้แค่ซ้ายเว้ย
โอ้โห
ชิบหาย
ล้าง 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 สวย สวย
โอ้โห มันเข้าขวา
ใครไม่ตบเดี๋ยวกูตบเอง ไอ้เหี้ย เกมแดงเดือดอะไอ้สัส
เอามาแล้ว
แล้ว ดาโล
โอ้โห ดาโลกลับตำแหน่ง มึงไม่ใช่กองกลาง
มึงกลับ มึงกลับ มึงกลับมา
ลงไป โอ้ โอนาโล โอ้ เออ เออ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอาบอลคืนสวย เฮ้ย เฮ้ย เร็ว เฮ้ย เฮ้ย แอนโทนี ไม่ทอม โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย คนมาแล้ว
คืนไป คืนโกไป คืนโกไป
ออกไป
เปิดก็เสีย เปิดทำไมอ่ะ
ฟันไดโจเบะ
หรอ ผมให้โอนาน่าวะ ไม่ ผมให้วาราน
วารานดี วารานดี
วารานแรงมาก โอ้ No foul, no foul. โอ้ No physical.
โอ้ โซวิก ขอตัวนี้ โอ้ย ยี่แข็งมาก สวย ชอ ชอไมนู เฮ้ย ชอ
โอ้ย เหี้ยไม่มีเพื่อน โอ้นาน่าโอ้นาน่า
โอ้นาน่า
โอ้นาน่า สวย
สวยแม่น
มา
มา มา ไอ้ตัวนี้โอ้ ไอ้ตัวนี้ เฮ้ย แรชฟอร์ด เฮ้ย
ไอ้เหี้ย อย่า อย่า เออ ไม่เอา เย้ เออ What do you have? What do you have อะ What do you have อะ มันได้ตีนเข้าอ่ะ ไม่แต่มันดูแฮนนะ เฮ้ยไม่ได้เว้ยโอ้
32 ครั้ง กูไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
เออ
ไปแล้วบอล
สวย
ไปดิ โอ้โห
โอ้จาน
อะไรเปล่าไม่เปล่าเนี่ย
อะไรอ่ะ ฮะ
อะไรอ่ะ
ทำไมกูอ่ะ
ทำไมกูอ่ะ
เฮ้ย โอ้
ไอ้เหี้ยเสื้อยืดดีนี่หว่าเสื้อยืดดีนี่หว่า
อยากรู้ว่าของแท้เปล่า เผื่อเขาใส่ของปลอมมาไง
สวยไอ้เหี้ยวารานอีกแล้วเฮ้ย ไอ้เหี้ยโอนาน่าไอ้สัตว์
ฟาวอะไรโดนบอลอ่ะ
กำแพงสีขาว ไอ้เหี้ยกำแพงเบอร์ลิน
แข่งโอลด์แทรฟฟอร์ด อย่า
กูเกือบไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วไอ้เหี้ยเกือบไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว
ถ้าชนะพรุ่งนี้ใส่แมนยูไปโรงเรียนป่ะ
โอ้ย เฮ้ยทำไมมัน สวย เฮ้ยเอาบอลหน่อยสวย ได้สวยแรชฟอร์ด แรชฟอร์ดวิ่งดี ไป สวย
ยูไนเต็ด แมนยูไนเต็ดพวกกูยังไม่กลับมาหรอก แต่ว่าพวกกูเสมอได้ มึงทำได้ยังไง กูจะร้องไห้อะ กูรักมึงวารานไอ้สัตว์ เหี้ยเกมแม่งเหนื่อยชิบหาย
วารานแบกจัด วารานแบกจัดไอ้เหี้ย
เออ
เกมนี้แม่ง
โอ้เหนื่อยเหนื่อยมากเสมอ0-0ครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผีแดงบุกมายันเสมอที่รั้วแอนฟิลด์ได้ ถือว่าเป็นเกมที่ดีครับแล้วสำหรับวันนี้กล้าวัดขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ ดูบอลกับเพื่อนคลิปหน้าครับ